สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ Pamee จะทำอาหารแกล้มกันค่ะ ผัดเผ็ดนกกระทาค่ะเพื่อนๆ นกกระทาสี่ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ประมาณ 9 ยูโรค่ะ แล้วป้าก็ได้พริกไทยสดมาด้วยค่ะ อันนี้น้ำพริก
พริกแกงแดงค่ะ ตะไคร้ใบมะกรูด ผสมปั่นรวมกันค่ะ
เดี๋ยวป้าจะมาสับนกก่อนนะคะ อันนี้นกกระทาสับเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ พริกแกงใส่ลงไปค่ะ ไปค่ะ อันนี้เป็นอาหารกับแกล้มค่ะ ผัดให้เครื่องแกงหอมก่อนค่ะ เครื่องแกงหอมหอมค่ะเพื่อนๆ ผงปรุงรส ก็จะใส่ผงปรุงรส แล้วก็ น้ำตาลทรายนิดหนึ่งค่ะ ตามความชอบค่ะ แล้วก็ใส่ นกกระทาของเราลงไปค่ะเพื่อนๆ น้ำมันหอยประมาณ1ช้อนชาพอค่ะ ตามความชอบค่ะ นกกระทาจะมีขายตามร้านเอเชียแล้วก็ร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตค่ะ เขาจะขายแบบช่องแข็งค่ะ แช่แข็งขายค่ะเพื่อนๆซุปเปอร์มาร์เก็ตที่เยอรมันก็มีขายค่ะ แต่ราคาจะแพงหน่อย เสร็จแล้วเราก็ โรยพริกไทยลงไปค่ะ เดี๋ยวป้าก็จะใส่ใบโหระพาลงไปด้วยค่ะ ใบโหระพาแช่แข็งค่ะ ใส่ไปเลย ตามความชอบค่ะ ไม่มีใบกระเพราป้าก็เลยใส่ใบโหระพาแทนค่ะ มีอะไรก็ใส่อันนั้นไปเนาะเพื่อนๆ แค่นี้เราก็ได้แล้วค่ะกับแกล้ม ทานข้าวก็อร่อยทานกับข้าว แค่นี้ก็เสร็จแล้วเพื่อนๆ ป้าจะตักใส่จานกันค่ะ คลิปนี้ป้าก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาชม เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณค่ะ